ทักทายพี่น้องยามมื้อเช้าสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ เช้าวันเสาร์ที่ 8 นะครับเนาะ ฝนตกรินพี่น้องเอ้ย เทิงหนาวหนาวดีครับ ตอนนี้หนาวเทิงฝนตกอีกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็วันที่ 8 เนาะครับเนาะ งานบุญผะเหวดจังหวัดร้อยเอ็ด ก็เริ่มแต่เมื่อวานเบิดละพี่น้องเอ้ย เบิ่งฟ้าคือฝนตกรินจั่งซี้ครับ มื้อนี้เพิ่นจะมีขบวนแห่ 12 กัณฑ์พระเวสสันดรนี่ครับนี่ บรรยากาศคือฝนตกรินแบบนี้เนาะ เพิ่นสิเริ่มแห่เนาะครับเนาะ อันใดก็ขอให้ฝนหยุดตกเด้อตอนนี้เนาะครับเนาะ เพราะว่าในตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นมีงานนะครับเนาะ บุญผะเหวดใหญ่จังหวัดร้อยเอ็ดล่ะพี่น้อง พี่น้องท่านใด มื้อนี้วันเสาร์นะครับเนาะ ว่างๆ กะหยุดงานกะมาบุญผะเหวดได้เด้อครับเด้อ อยู่หอโบสถ์จังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับ มาเบิ่งขบวนแห่ทุกอำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับ มื้อนี้เพิ่นแห่ขบวนแห่ 12 กัณฑ์นะครับเนาะ เรียกพระเวสสันดรนะครับเนาะ พี่น้องท่านใดอยู่ใกล้ๆ จังหวัดร้อยเอ็ดก็มาเที่ยวงานได้นะครับเนาะ งานก็เริ่มแต่เมื่อวานเบิดล่ะครับพี่น้องเอ้ย แต่วันที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 มื้อนี้ก็เป็นขบวนแห่ของพี่น้องทุกอำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับ เพิ่นมาแห่เกี่ยวเรื่องราวบุญผะเหวดเนาะครับเนาะ 12 กัณฑ์ บางอีสานบ้านเฮาก็ว่ามหาชาตินะครับเนาะ มาเด้อพี่น้อง มาเที่ยวบุญผะเหวดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ เมื่อคืนก็มีหมอลำนะครับเนาะ มีหมอลำทั้งสามมื้อเลยพี่น้อง เมื่อคืนก็ศิลปินผู้ไทยเนาะ อยู่งานกันอยู่หอโบสถ์แล้วครับพี่น้องท่านใด มื้อแลงก็มีหมอลำอีกเด้อพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวงานบุญผะเหวดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ มากินข้าวปุ้นเด้อครับ ตอนนี้ข้าวปุ้นอยู่แถวๆ หอโบสถ์เต็มอยู่ล่ะพี่น้องเอ้ย มากินข้าวปุ้นฟรี มาเบิ่งขบวนแห่พระเวสสันดรของพี่น้องทุกอำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับ มื้อนี้เพิ่นจะแห่นะครับเนาะ ราวๆ 8 โมงกว่าๆ นี่แหละครับ แต่ตอนนี้อยู่หมู่บ้านหมู่ผมฝนตกรินพี่น้องเอ้ย ผมว่าสิเข้าตัวเมืองนะครับเนาะ ฝนก็มาตก จั่งใดก็ขอให้บ่ให้ฝนตกเด้อ อยู่ในตัวเมืองนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะได้แห่บุญผะเหวดกันเนาะครับเนาะ อยากให้บรรยากาศดีๆ โดยบ่มีฝนเนาะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้หนาวๆ ครับ บ้านพี่น้องหนาวบ่ครับ เบิ่งครับ ดอกบักม่วงหล่นแล้วมีแต่หน่วยครับพี่น้อง จั่งใดก็ขอให้หน่วยจับเนาะครับเนาะ มาทักทายพี่น้องยามแต่เช้าแล้วครับ ของวันเสาร์ที่ 8 เนาะครับเนาะ พี่น้องท่านใดว่างๆ ก็มาเที่ยวงานบุญผะเหวดจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องเอ้ย อยู่ในตัวเมืองเพิ่นก็เริ่มแล้วเนาะครับเนาะ เริ่มแต่เมื่อวาน มื้อแลงก็มีหมอลำอีกแล้วครับ สำหรับพี่น้องท่านใดชอบหมอลำนะครับ มาเบิ่งหมอลำฟรีได้เนาะครับเนาะ หมอลำก็มีสามมื้อเลยล่ะครับ วันที่ 7 เมื่อวานก็มีหมอลำ 8 ก็มีหมอลำ 9 ก็มีหมอลำนะครับ อันนี้ก็มาเที่ยวงานได้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดอีกต่างหาก ก็พาครอบครัวบุตรหลานมาเที่ยวงานจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้อง มากินข้าวปุ้นเนาะครับเนาะ มาเบิ่งขบวนแห่งามๆ ของพี่น้องทุกอำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับ จักหน่อยเพิ่นก็สิเริ่มแห่แล้วครับ ผมว่าสิเข้าไปอยู่ล่ะครับพี่น้อง มาถ่ายบรรยากาศยามเช้าๆ อยู่เถียงนาพี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ทั้งอีกอย่างนี่ก็ฝนตกรินล่ะพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ขอให้ฝนหยุดก่อนเนาะครับเนาะ พายุมาเข้าช่วงมีงานเนาะครับเนาะ โอ้ กะฝนตกมามันก็จัดงานก็ลำบากเด้เนาะครับเนาะ ขบวนแห่เพิ่นก็สิแห่แบบลำบาก จั่งใดก็ขอให้หยุดฝนหยุดตกก่อนเด้อ ขอให้แล้วงานก่อนเนาะครับเนาะ งานเพิ่นก็เริ่มแต่เมื่อวานแล้วครับ 7 8 9 มีนาเนาะครับเนาะ มาเด้อพี่น้อง มาเที่ยวงานบุญผะเหวดจังหวัดร้อยเอ็ดนำกันพี่น้อง บักม่วง เป็นปีแรกเลยครับ แต่ว่าหน่วยดกดก มาลุ้นว่า มาเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นหน่วยใหญ่ให้บ่ครับ เบิ่งหน่วยน้อยหลายๆ มาทักทายพี่น้องยามเช้าๆ นะครับเนาะ อยู่กลางท่งกลางท่าของจังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับ มื้อนี้ฝนตกรินพี่น้องเอ้ย ทั้งฝนตกรินทั้งหนาวครับ ซ้ำมาหนาวแท้พี่น้องเอ้ย